สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเข้าตัวให้ดูค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตัดก้นสาบก่อนค่ะ อันนี้ตัดก้นสาบก่อน เข้าวงแขนค่ะ อันนี้เข้าแขนเข้าข้างหรือว่าเข้าตัวค่ะ เข้าวงแขนเราก็จะจับอย่างนี้นะคะ จับแล้วก็ให้กระเป๋าแขนมันอยู่ครึ่งกลางระหว่างไหล่ อันนี้เข้าแขนเข้าข้างค่ะ ให้แขนปากกามันตรงกับบ่าค่ะ หรือว่าไหล่ตรงนี้ค่ะ งานชุดนี้เยอะมากค่ะ ทำหลายขั้นตอน เข้าวงแขนแล้วก็จะโค้งไปตามแขนนะคะ กินนิดนึงไม่ให้มันแตกค่ะ ขอบคุณผู้รับชมมากๆนะคะ นี้เข้าแขนเสร็จแล้วก็เข้าข้างค่ะ เข้าข้างเราจะจับปลายแขนให้มันเท่ากันค่ะ แล้วก็กดไว้ เอานิ้วกดไว้ ไม่ให้ตีนผีมันถีบลงมา มันจะได้เท่ากันค่ะ แล้วก็จับชายเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นงานผ่าข้างค่ะ จับปลายแขนให้เท่ากันอย่างนี้ จับรักแร้ให้เท่ากันค่ะ จับชายให้เท่ากันแล้วก็เหยียบ ก็โค้งข้าง อันนี้เป็นงานผ่าข้างค่ะ เข้าตัวเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเอาไปย้ำแขนตรงนี้ค่ะ ออกมาก็จะตรงเป๊ะอย่างนี้ค่ะ เอาไปย้ำแขนแล้วก็เอาไปเย็บชายค่ะ ย้ำแขนเย็บชาย งานตัวนี้กว่าจะเป็นตัวก็ติดแถบตรงนี้ค่ะ แถบสะท้อนแสง ใส่กลางคืนก็จะเป็นสะท้อนแสง มีวงพระจันทร์ด้วยค่ะ มาก็จะเสร็จเรียบร้อยจ้า เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ